การฆ่าตัวตายนี้เป็นความผิด ซ้ำเติมแห่งความลุ่มหลงของตัวที่บีบบังคับนั้น เราควรจะแก้ไขตัวเองวิธีการใดเช่นอย่างเจ็บไข้ได้ป่วย เข้าไปหาหมอ ฟังหมอที่จะแนะนำตักเตือนหรือว่าจะให้อยู่ให้ยาไงเราก็พึ่งหมอ ส่วนการระงับทุกข์ภายในจิตใจของตนเองนี้เราต้องระงับด้วยเหตุผลก็ทราบว่าทุกข์มากทุกข์นี้เป็นมาเพราะอะไรจึงได้รับความทุกข์อย่างนี้เขาพยายามแก้ต้นเหตุ ที่จะให้ทำความทุกข์นี้ลงโดยลำดับการฆ่าตัวตายมันเป็นการซ้ำเติมตัวเองยิ่งเป็นการผิดมากที่สุดการฆ่าตัวตายท่านห้ามว่าฆ่าบุคคลแต่ละคนฆ่าเขาฆ่าเรา เป็นมนุษย์ด้วยกันฆ่าตัวเองก็เป็นเป็นบาปเช่นเดียวกันกับฆ่าคนอื่นจึงห้ามไม่ทำเป็นก็เป็นตายก็ตายคนทั้งโลกก็ต้องทุกข์ถึงขั้นตาย เขาก็ตายได้ทั่วโลกดินแดน เราก็เป็นความทุกข์ไม่ถึงขั้นตายเรากลับจะไปฆ่าตัวเองซะอีกนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งก็ต้องปล่อยให้เป็นตามสภาพทนไม่ไหวก็จำต้องยอมตายเช่นเดียวกับโลกทั่วๆไปนี่คือความชอบธรรมใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไปฝืนฆ่าตัวเองฆ่าลงไปแล้วมันมีความสุขความเจริญมันก็ดีแต่ฆ่าลงไปแล้วนะมันคือการทำความชั่วทำบาปทำกรรมหนักเข้าไปยิ่งจะเป็นความทุกข์หมักหนักมากเข้าไปจึงไม่สมควรอย่างยิ่ง
ครับ
เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเหล่านี้เรียกว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะทำอย่างนั้น ตายก็ยอมตายด้วยความทุกข์เมื่อมันทนไม่ไหว คนเราต้องทุกข์ถึงขนาดทนไม่ไหวมันถึงต้องตายได้ เราก็ทนไม่ไหวก็ยอมตายเหมือนเขาแต่อย่าไปฆ่าตัวเองเป็นการซ้ำเติมเขาอีกเท่านั้นเองจะเป็นบาปกรรมหนักมากขึ้นไปยิ่งกว่าคนทั่วๆไปที่เขาตายโดยหลักธรรมชาติ
ครับ